สวัสดีค่ะ คุณกำลังชมมงคล channel กับประดาสกาวใจ ความสุขของทุกคนมงคล channel ค่ะ
และคำถามท้ายรายการครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะฮะมีส่งกันมานะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้เลยได้กับคุณพิมมาดา
ครับ
ชื่อเพราะนะฮะ
ครับ
บอกอาจารย์คะอยากจะขายบ้านทำยังไงดีคะ
ครับ
นะมีคนมาดูหลายคนแล้วแต่พอดูเสร็จแล้วก็ไม่ซื้อหาย ไม่รู้ตั้งแพงป่ะ
<laughs> ส่วนหนึ่งแพงถูกไม่ว่าถ้าเขาชอบต้องต่อรอง
อ่า อ่า อ่าถูกอ๋อเออใช่
ถูกไหมฮะแต่ถ้าไม่ต่อรองแค่ดูก็แบบว่าบ้านยังไม่สะดุดตา
อ๋อ
บ้านไม่สะดุดตามีอยู่จุดหนึ่งนะ
ทำไมฮะ
คือเวลาเราไปยืนหน้าบ้านนะเขาเรียกว่าบ้านไม่ยิ้มแย้มต้อนรับเรา
ครับ อืม
เช่นหน้าบ้านเต็มไปด้วยหูไม่เคยฉีกออกเลย
จริงๆเขาต้องเปลี่ยน
หูยันนางกวักเอ้ยหู <laughs> หลวงพ่อคูณกูให้มึงรวยเนี่ย
อ่า
บางทีเยอะเกินไปคนมาดูสงสัยบ้านนี้ไม่ดีแน่
ถึงต้องใช้ของเยอะ
มันถึงติดหูเยอะ
อ่า
หนึ่งหน้าบ้านสะอาดสะอ้านสอง ถ้ามีหน้าต่างด้านหน้าอย่าให้มีรอยร้าวรอยทรุดรอยแตกที่เขาเรียกเห็นหน้าแล้วชื่นชอบ
ครับ อื
ส่วนหนึ่ง
ม
แต่ถ้าคุณอยากจะขายบ้านหลังนี้จริงๆนะ
มีเขาให้วันเดือนปีเกิดมาด้วยนะเนี่ยอาจารย์
ครับ ตำแหน่งเจ้าของบ้านคือบ้านของคนเกิดปีเสือ
ครับ
ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้คือตำแหน่งลิงลิงกับเสือปะทะกัน
ครับ
ตำแหน่งนี้ให้คุณหาม้า หรือเป็นม้าบิน
อืม
ฮะ ถ่ายโฉนดบ้านหลังนี้
ครับ
ม้วนแล้วมัดไปตรงหลังม้าตั้งไว้ตำแหน่งตะวันตกเฉียงใต้
อืม
นะครับ แล้วจุดธูป16 ดอก
ครับ
บอกฟ้าดิน
ครับ
ขอเปลี่ยนบ้าน
อ
นะฮะขือเจ้าที่เจ้าทางขอเปลี่ยนเจ้าของ
ม ครับ
นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำกันตรงนี้
นี่แหละครับโอ้นี่เคล็ดลับเลยนะผมเองก็เพิ่งเคยได้ยิน ซีล็อกโฉนดเอาใส่หลังม้าเลยนะฮะ
ครับห้ามขายเมียนะ
ม้าลายได้ไหม
มาลายได้นะ
จริงเหรอ
มาลายปลอดภัย
อ๋อเหรอ
ที่เขา
ที่เขาชอบไปแก้บนกันอะ
ใช่เพราะว่าเวลาข้ามมาลายปลอดภัยไหม
นั่นน่ะผมถึงถามไง อ๋อปลอดภั
นี่ไงไปไหนมาไหนปลอดภัย
ย ทางม้าลาย ได้เหมือนกัน ขอบคุณอาจารย์นะครับนะแล้วขอบคุณนะคุณพิมมาดาครับสำหรับคำถามนะครับที่ส่งกันมานะฮะผมเชื่อว่าลองทำดูนะฮะเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับไม่ยากนะฮะลองทำที่บ้านดูถ้าเกิดว่าหากว่าทำได้เนี่ยโอ้โหนะฮะง่ายๆแค่นี้เองนะครับเอาละครับวันนี้นะฮะซุปตาร์มหาเฮงของเราครับหมดเวลาแล้วล่ะครับในช่วงท้ายนี้ด้วยนะฮะไม่รู้ว่าตกลงคุณดังงัดเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะแจกสักทีนะฮะเล่มนี้
ครับผม ดีครับ หมดแล้วครับ
เขาจะตีกันตายกันอยู่แล้วนะฮะนี่อาจารย์จะไม่มีแล้วด้วยนะครับนะ
ครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ล็อตสุดท้ายแล้ว ล็อตสุดท้ายโอ้อาจารย์ไม่ไว้ให้สัก
ครับ
4-5 เล่มให้แฟนๆซุปตา
คือปีนี้แปลกมาก
ทำไมฮะ
ต่างประเทศต้องการหนังสือผมเยอะมาก
นี่
เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับคุณไปอเมริกาจะต้องเห็นหนังสือเล่มนี้
ไม่ใช่แถบอาเซียนเอเชียด้วย
อังกฤษเห็น ออสเตรเลียเห็นญี่ปุ่นเห็น
ครับ
เห็นไหม
อ่าฮะ โอ้โห โหดจริงๆ
แต่ส่วนมากลาวเร็วนี่มีอยู่แล้วครับลาวมี
เพราะว่า ไปจากบ้านเรานี่แหละนะฮะ
กาบลาวผมมีเอเย่นอยู่ครับ
<laughs> เอาละครับวันนี้เราหมดเวลาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับนะแล้วเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้พร้อมกับเรื่องราวของซุปตาที่โอ้โหถือว่าเป็นข่าวคราวกำลังฮอตอยู่เลยด้วย
มีเหรอ
มีครับแล้วพรุ่งนี้ตีกันอีกนะฮะ
ตีกันป่ะ ว้าว
ชอบคนที่ชอบนะฮะ <laughs> เอาละครับจะเป็นอะไรยังไงนั้นติดตามกันได้ใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับให้คุณผู้ชมโชคดี
มีความสุข
กันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ